สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เด็กแว้นโดดเรียนซ่าจนได้เรื่องกัน เย่ๆไปดูกันเลย โอ้ย คาบแรกเลยแต่สมชายและน่าเบื่อสุดๆเลย เอะอะก็ด่า เอะอะก็ด่า แล้ววันนี้เดินมาช้าซะด้วย20 นาทีจะหมดคาบแล้วยังไงก็โดนอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปแคร์หรอก ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ อ้าวเพิ่งมาเหรอฮะ ค่ะ เธอนี่ประจำเลยนะ มาสายได้ทุกวันแล้วกระเป๋านักเรียนอยู่ไหน ไม่ได้เอามาค่ะ ลืม โอ๊ย แล้วนี่งานก็ยังไม่ส่งสักช่องเลย สอบเก็บคะแนนก็ไม่เคยสอบกับเขาจะเอายังไงคะแนนจะเอาไหม น่าเบื่อ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่พวกนั้นจะมากันเนี่ย เออน่าเดี๋ยวฉันถามให้ โอ้แล้วแกจะไปวีนใส่ครูเขาทำไม ไม่ได้วีนฉันก็พูดของฉันตรงๆอ่ะ เขานั่นแหละเป็นอะไรนักหนา มันชีวิตฉัน ฉันอยากทำอะไรฉันก็อยากจะทำอ่ะ เออ เออนะ เออนะ เดี๋ยวฉันโทรให้ เดี๋ยวฉันโทรให้ ไหน ฮัลโหล ปุ๊กกี้ เอามอไซค์มาหรือยังเนี่ย เอามากันแล้ว อยู่หลังโรงเรียนเนี่ยตอนเนี้ย หลังโรงเรียนตรงไหน ตรงหลังยิมอ่ะที่เขาไว้เรียนบัลเล่ต์กันอ่ะ อ๋อได้เดี๋ยวฉันไป โอเค เฮ้ย เชอรี่ ปุ๊กกี้มากันแล้ว อยู่หลังโรงเรียนตรงหลังยิมงั้นเดี๋ยวฉันค่อยๆออกไปทีละคนครูจะได้ไม่ต้องสงสัย เออรู้แล้วล่ะ แกออกไปก่อนเลย ครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำจะเอากระเป๋าไปทำไมอ๋อโอ้ยติดมือมา <laughs> ครับไม่เอาไปครับ <laughs> อ๋อไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ รอออกมาก่อน ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะอ่ะรอเพื่อนมาก่อนแล้วค่อยไปทำไมล่ะคะหนูปวดฉี่นะคะมาก็ช้าทำไมไม่ฉี่มาจากบ้านล่ะเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมาช้าล่ะคะหนูมาช้าเพราะหนูไม่ได้รีบขนาดนั้นแล้วทำไมไม่รีบมาโรงเรียนมันใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่วันนึกจะมาตอนไหนก็มาไม่ใช่สวนสนุกนะ นี่ครูคะคือว่ารถมันติดค่ะรถจะติดได้ยังไงวันนี้วันธรรมดา โอ้คนทำงานเขาไปกันตอนเช้านู่น เออไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์จะได้คนคึกคักเฮฮาวันนี้วันธรรมดาคนเขาทำงานกันจะมารถเยอะอะไร สรุปครูจะให้หนูไปฉี่ไหมคะไม่งั้นหนูจะฉี่ในห้องเลยนะ นี่กล้าก็ลองสิเอาสิเถียงคำไม่ตกฟากเดี๋ยวครูจะคุยกับผู้ปกครองเธอนะ เฮ้ย จะออกไปได้ยังไงเนี่ยฮะมายืนอะไรนักหนากับฉันเนี่ย ฉันก็แค่จะไปเข้าห้องน้ำยังไม่ไปเลย เฮ้ยแล้วทำไมไม่ออกมาสักทีเนี่ย โอ้ย ล้างมือก่อน เดี๋ยวทำเป็นเนียนเดี๋ยวครูคนอื่นเขาเดินผ่านมาเห็นแล้วเขาจะนึกว่าเราโดดเรียนจริงแต่ก็โดดเรียนจริงๆแหละ โอ้ยเสร็จหรือยังเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยช้าชะมัดเลย จะไปก็ไปทำไมเข้าห้องน้ำนานขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณค่ะ มาแล้วโหไม่นานจังอะ โหก็เขาไม่ยอมปล่อยมาดิเขารอให้แกกลับไปก่อนแต่นี่แกมาช้าเขาเลยปล่อยให้ฉันมาเนี่ย งั้นเราก็รีบไปกันเลยเร็วๆเลย แทนที่แกจะไปก่อนเนาะเดี๋ยวคนอื่นก็มาเห็นหรอก ช่างเขาเถอะไม่จะไปแว้นหนีเราไม่ได้ไปขโมยของสักหน่อย ไป ไปกันดีกว่าหลังโรงยิมเดี๋ยวเดินทางนี้แล้วกัน ดีนะโรงยิมไม่มีกระจกอะมีแค่ด้านบนไม่มีใครอยู่ด้านบนหรอก นี่ไงเอามอไซค์มากันแล้วนี่ไงนี่ไง โว้ ว่าแต่แกเหอะจะเอากระเป๋ามาทำไม เนี่ยทีนี้ต้องปล่อยไว้โรงเรียนแล้วเนี่ยเพราะวันนี้เราก็จะไม่กลับมาโรงเรียนแล้วก็ช่างกระเป๋าดิฉันไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วมีแค่หนังสือง่อยๆ อะไรเป็นอะไรกันเปล่า ช่างมันเถอะเรื่องฉันอะมามอไซค์ครบแล้วพร้อมไปไหมพร้อมดิเพื่อน โอ้ยดีเลยอ่ะ นี่ยายเชอรี่แกไปนั่งกับปุ๊กกี้เลยนะเอ้าปุ๊กกี้ทำไมไม่แต่งชุดนักเรียนมา นั่นน่ะดิ ฉันถามนางละนางบอกว่าขี้เกียจแต่งไม่อยากซักขี้เกียจรีดโอ้ยเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาเห็นสภาพนี้เขาก็รู้กันหมดหรอกช่างเขาสิแล้วไงฉันไม่ได้แคร์อะไรอ่ะเพราะว่าฉันก็เป็นสภาพนี้อยู่แล้วใครๆก็รู้ ดี ไปไปไปก่อนทีละคันทีละคันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็นเอาให้เสียงมันเบาๆหน่อย มาพร้อมนะโอ้ถ้าซ้อนสี่ได้นะเดี๋ยวฉันนี่ จะบิดให้มันเลย ค่อยๆนะออกมาออกมาเดี๋ยวไปจอดรอตรงนี้ก็ได้หน้าโรงงานเนี่ยโรงงานหนังสือพิมพ์อ่ะโอเคโอเค รอพวกนางก่อนรอพวกนางก่อนโอ้โหช้าอีกทำอะไรไม่ช้าไปหมดเลย มาเร็วปุ๊กกี้โอเคโอเคไป เราจะไปแว้นที่ไหนดีกับเพื่อน ไม่รู้สิ อ่ะไปพร้อมยัง เฮ้ยพร้อมแล้วแต่ฉันว่า พวกแกไปก่อนดีกว่าค่อยไปทีละคันค่อยๆไปค่อยๆไปไปเจอกันที่หมู่บ้านที่เราจะไปพักกันวันเนี้ย ที่พักของเราที่ดูกันเมื่อวานน่ะเหรอใช่ที่จะไปพักกิน กิน แอลกอฮอล์แล้วก็ ถ่ายรูปกันอะ โอเคโอเค เพราะว่าฉันก็จะไปซื้อแอลกอฮอล์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปซื้อในสภาพชุดนักเรียนเนี่ยนะเขาจะขายให้เหรอ ลืมคิดเลยแล้วจะเอาชุดที่ไหนเนี่ยโว้ยงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ ยายปุ๊กกี้ได้คนเดียวแล้วล่ะคนอื่นใส่ชุดนักเรียนนะดิ โอเคโอเคฝากซื้อด้วยนะ เดี๋ยว ขับรถเลนไหนเนี่ยฉันก็ไม่รู้เลย เลนนี้เหรอ นี่ ฮิปุกกี้ลงไปซื้อ โอเค ลงมาดิ ไป เข้าไป พี่คะเอา แอลกอฮอล์1 ขวดค่ะ เอ้ยเอา2 ขวดค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเราขายให้นักเรียนไม่ได้ค่ะเอาหนูไม่ใช่นักเรียนค่ะหนูเป็นพี่สาวเขาหนูอายุ23 ปีแล้วค่ะเอาเหรอคะ ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะโอเค แอลกอฮอล์2 ขวดใช่ไหมคะ ก็เป็น200 บาทค่ะ อ่ะมีเงินไหมจ่ายให้พี่หน่อยสิอ๋อมีแป๊บนึง เงินสดนะอ่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะเอาแค่นี้เหรอคะค่ะแค่นี้ค่ะ อ๋อ แล้วนี่น้องไม่ไปโรงเรียนเหรอคะเนี่ย อ๋อไปค่ะพอดีไปรับกลับมาวันนี้มีปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ คุณพ่อใช้มาฝากซื้ออ๋อค่ะค่ะ ไปขึ้นรถขึ้นรถ แกนี่นะเอาอีกแล้วให้ฉันจ่ายอีกแล้วนะเงินฉันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ตั้งแต่ไปฉีดหน้ามาเนี่ยแล้วก็จะไปฉีดทำไมเอ้าก็ฉันอยากฉีดมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ เออนะไปเหอะไปเหอะ รู้ใช่ไหมว่าหมู่บ้านตรงไหนอะรู้ ฉันขอพักตรงนี้ก่อนได้ไหม โคตรเหนื่อยเลย ขี่แค่นี้แกเหนื่อยเหรอไม่ใช่ เมื่อกี้ไอ้นี่ เมื่อกี้พอดีขาฉันมันไปเตะตรงล้อรถอะเนี่ยเป็นรอยแดงเลยเจ็บแป๊บนึงแป๊บนึงขอพักก่อนเอ้าเราไปเตะได้ยังไงเนี่ยไม่ชินเหรอเห็นแกก็ขี่บ่อยนะมอไซค์อะมันชินแต่เมื่อกี้มันพลาดไงมันรีบ เออ งั้นเราสองคนไปกันก่อนเลยดีกว่าเพราะสองคนนั้นก็ไปซื้อแอลกอฮอล์มาโอเคไป เฮ้ยฉันว่าไปทางนี้มันใกล้กว่านะ ใกล้กว่าก็ไป โอเคทางนี้ใกล้กว่างั้นไปทางนี้นั่นแหละ โอ้ยรถอีกแล้วรถอีกแล้วขอแซงหน่อยละกันโอ้ยฝ่าไฟแดงช่างมันเถอะไม่มีใครแคร์ <laughs> ไป นี่ไงนี่ไง ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวฉันจอดตรงไหนดี ฉันจอดตรงนี้ละกันนี่ไง ขอจอดตรงนี้ก่อนโอ้ย ถอยดีๆดิรถแพงนะไม่ใช่รถจักรยานจะได้ขี่ชนอะไรก็ได้ นะ นั่งรอตรงนี้ยืนรอกันตรงนี้ก่อนยืนรอตรงนี้ก่อน หายยังรีบๆไปเร็วๆโอเคไปก็ไป ฉันลืมบอกไปทางนู้นน่ะมันใกล้กว่านะแต่ว่าอ้ายป้านี่หลายครั้งแล้วป้าคนนี้ชอบมายืนขวางทางอ่ะ อะไรก็ไม่รู้เกือบชนแล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่โตอีก นั่นน่ะสิ แกพูดว่าอะไรนะ จริงๆอะทางนู้นมันใกล้กว่า แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราก็มาแวะยูมาร์ทเดี๋ยวเราก็ต้องไปทางนู้นแหละ เออน่าทางไหนมันก็ได้เหมือนกันปะ โอ้จะอะไรมากมายกับเส้นทางในการขับรถ ไปเหอะไปเหอะ เดี๋ยวเราไม่ได้เสียเวลากินแอลกอฮอล์เออไม่ได้บอกอีกว่าจอดตรงไหน จอดตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ แกเบรกหน่อยเบรกหน่อยเฮ้ยทำไมเบรกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายเดี๋ยวอุ้ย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 มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้ โอ้ย อุ้ย oh my god รถสปอร์ตราคาแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหชนเต็มเต็มเลย ฉันบอกให้เบรกทำไมไม่เบรกเลี้ยวอย่างเดียวเลย ขี่ก็เบาๆหน่อยดิ โอ้ยแล้วฉันจะเบรกได้ไงฉันก็บอกอยู่ว่ามันเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้ฉันหยุดแล้วมันมาชนเนี่ย โอ้ยแล้วเจ้าของอยู่ไหนเนี่ย เอาไงดี หนีไหม โอ้ยเห็นรถสภาพรถแล้วอะฉันหนีไม่ลงอะ ถึงจะทำชั่วแค่ไหนแต่เห็นสภาพแล้วอย่างนี้ฉันหนีไม่ลงจริงๆ รถเขาแพงมากเลยนะคันนี้กี่ล้านเนี่ย เออ แล้วเจ้าของร้าน โอ้ไม่ใช่เจ้าของร้านดิ เจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god เอาไง แต่มีทางเดียวถ้าเราไม่อยากจ่ายเราต้องหนีนะ ถ้าแม่ฉันรู้ว่าแม่ฉันเอาตายแน่เลย ไปชนรถคนอื่นสภาพแบบนี้แถมโดดเรียนอีกอะ เออเอาไงล่ะ อ้าย เออ ครูสมพร นี่ พวกเธอมาชนรถใหม่ฉันเหรอ ฮะ อันนี้รถคุณครูเหรอคะ ก็ใช่อะสิ วันนี้ที่ฉันลาไม่ไปโรงเรียนเพราะฉันไปซื้อรถ แล้วนี่ฉันเพิ่งขับออกมาจากศูนย์เมื่อกี้ พังซะแล้วรถฉันไม่นะ โอ้ยแกรู้ไหมเนี่ยพวกเธอเนี่ยฮะ ฉันซื้อรถคันนี้มาตั้ง6 ล้าน แถมซื้อสดไม่มีการผ่อนใดทั้งสิ้น ฮะ6 ล้านแถมไม่ผ่อนด้วยฉันจะเป็นลม แกอย่าเพิ่งเป็นลม โทรบอกไทเกอร์เลย เออ อยู่ไหนเนี่ยอุ้ยแป๊บนึงนะคะคุณครูคะเร็วๆเลย แกเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกผู้ปกครองพวกเธอมา มาชนรถฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย และแถมอีกอย่างนึงนะทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วออกมาจากโรงเรียนได้ยังไง โดดเรียนอีกแล้วเหรอ จำได้นะแก๊งเนี้ย4 คนเลย แล้วอีก2 คนไปไหนไม่มาด้วยหรือไง เดี๋ยวสิคะครูแป๊บนึง ฮัลโหลไทเกอร์อยู่ไหนอะก็จอดอยู่ตรงแถวบ้านพักที่เราจะพักอะเอาแล้วไม่บอกนี่ฉันขับรถมาชนรถสปอร์ตครูสมพรเนี่ยฮะ รถสปอร์ตครูสมพรเหรอก็ใช่สิรีบมาหาหน่อยเออมันอยู่ตรงหลังร้านดอกไม้อะตรงที่มีน้ำพุอะ เอ้าแล้วไปจอดเลยตรงนั้นล่ะ ฉันจะเบรกแต่มันเบรกไม่ทันชนประตูรถเขาเต็มๆเลยบุบโอ้โห เห็นแล้วดูค่าซ่อมจะแพงกว่าค่ารถอีกมั้งเนี่ยรีบๆมาหน่อยดิโอ้ไม่เอาเลยรับผิดชอบกันเองเลยสองคนนั่นน่ะแหมชนกันเองก็รับผิดชอบกันเองดิ นี่ จะเอายังไงสรุปเนี่ยฮะฉันจะโทรบอกแม่เธอแล้วฉันมีเบอร์แม่เธอฉันจำได้ไทเกอร์มาก่อนได้ไหมแล้วเป็นเพื่อนกันนะมีอะไรก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบสิแต่เรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดโอ้ย ไป ตุ๊กกี้กลับบ้านกันดีกว่าพวกนั้นมันขับรถชนรถครูแต่พวกเราไม่ได้ผิดไงเรากลับกันดีกว่าเฮ้ยทำไมไม่อยู่ช่วยกันรับผิดชอบก่อนนะ เอ้าตัดสายเฉยเลยแล้วจอดรถกันตรงไหนเนี่ย ขี่รถยังไงให้ไปชนรถคนอื่นก็ไม่รู้เฮ้ยเราไม่อยากรับผิดชอบไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่ารีบๆเลยรีบๆเลย ด่วนๆเลยนะ รู้แล้วล่ะ รีบหนีไป ไป เฮ้ยไม่รู้ไปจอดตรงไหนอีกบอกให้มาทางนี้มาทางนี้ยังจะดื้อด้านไปไหนก็ไม่รู้เป็นไงเป็นเรื่องอะไรไปชอบกันเองก็แล้วกันนะ เอาไงดีเราจอดตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยๆเข้าโรงเรียน ไป จะเอายังไงพวกเธอสองคนนะฮะ แกเอาไงดีอะช่วยฉันหน่อยดิไม่รู้แหละ มันก็อย่างถูกที่ไทเกอร์พูดนะว่าเธอเป็นคนขับรถไปชนครูก็รับผิดชอบเองฉันแค่ซ้อนท้ายมาฉันไม่ผิดฉันไม่เกี่ยวบ๊ายบายเฮ้ยอยู่ช่วยกันก่อนดิเอ้ายายนี่นี่ เฮ้ย <laughs> ครูคะ ครูคงไม่โกรธหนูใช่ไหมคะหนูสัญญาเลยค่ะว่าต่อไปหนูจะไม่โดดเรียนมาขี่รถเล่นแบบนี้จะเลิกคบเพื่อนพวกนั้นให้หมดแล้วก็จะตั้งใจเรียนทุกวิชาเลยค่ะ <laughs> แหมก่อนอื่นที่จะพูดเลยเนี่ยไปเอามอไซค์ออกมาจากรถฉันก่อน ฉันเจอเบอร์ผู้ปกครองเธอแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรไปหาเขาเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยครูคะไม่นะถ้าแม่หนูรู้อ่ะแม่หนูเอาหนูตายแน่เลยอ่ะยิ่งบ่นๆอยู่ที่หนูโดดเรียนน่ะแล้วนี่ถ้ารู้ว่าหนูแอบออกมาแว้นแล้วไปชนรถคนอื่นที่ราคาเป็นล้านขนาดเนี้ยหนูไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกยังไงเลยค่ะ แหมไม่ต้องมาทำเป็นบีมันตานะ ตอนทำไม่คิดแล้วทำไมไม่เบรกล่ะฮะอยากจะแว้นฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันชีวิตพวกเธอไม่ใช่ชีวิตฉันมันเบรกไม่ทันนะคะก็ขี่รถเร็วเองช่วยไม่ได้แต่เนี่ยมันเดือดร้อนถึงฉันฉันจะฟ้องผู้ปกครองเธอ เฮ้ยไม่น่าเลยแล้วทีอย่างนี้นะแหมเจอปัญหาหนีกันไปหมด3คนเหลือฉันคนเดียวเนี่ยนะ โอ้ยแย่เลยเรา อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel เนี่ยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook นะบ๊ายบายไปแล้ว